ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอรองผอแล้วก็คณะครูทุกท่านนะคะดิฉันโรงเรียนบ้านแม่ไคร้ค่ะ ชื่อคุณครูทิตมนขันทองค่ะ แล้วก็คุณครูวันดีวิวัฒน์รัตนกุลค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณครูนิ่มนวลศรีกุณะค่ะ โรงเรียนบ้านแม่ไคร้นะคะ ตั้งอยู่บนตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โรงเรียนบ้านแม่ไคร้เปิดตั้งแต่โรงเรียนตั้งแต่นักเรียนชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด แปดสิบ คนค่ะจำนวนนักคณะครูทั้งหมดนะคะมีห้าท่านค่ะ สำหรับโรงเรียนบ้านแม่ไคร้นะคะ เราส่วนใหญ่นะคะ นักเรียนจะเป็นชาติพันธุ์ชนเผ่ากะเหรี่ยงค่ะ เราเลย อาชีพของผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็เก็บใบเมี่ยงแล้วก็จักสานไม้ไผ่นะคะ ในวันนี้นะคะจะทางโรงเรียนบ้านแม่ไคร้ขอเสนอโคมไฟค่ะ การจักสานโคมไฟนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะขั้นโรงเรียนบ้านแม่ไคร้ของเราอาชีพหลักก็คือเก็บใบเมี่ยง แล้วก็มี ผลิตภัณฑ์คือไม้ไผ่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทางโรงเรียนของเราก็จะมีหนึ่งขั้นเตรียมการนะคะ เราจะจัดประชุมนะคะ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา แล้วก็คณะผู้ดำเนินงานค่ะ ข้อสองจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ข้อสามนะคะ เราก็จะ เชิญวิทยากรข้างนอกให้มามีส่วนร่วมในการให้อาชีพแก่เด็กนักเรียนนะคะสำหรับขั้นดำเนินการนะคะ จัดทำโครงการ แล้วก็จัดทำแผนการเรียนรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติจริงสำหรับชั้นนักเรียนที่สนใจตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ สำหรับจัดโคมไฟการจักสานของเด็กนักเรียนเรานะคะ เป็นอาชีพอย่างหนึ่งค่ะ เด็กเสริมรายได้ให้แก่เด็กนักเรียนสู่รุ่นต่อรุ่นนะคะ รุ่นพี่ก็จะให้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่รุ่นน้องนำไปประกอบอาชีพได้ค่ะ ทำทำอาชีพเสริมรายได้ให้แก่นักเรียนค่ะ เราจัดจำหน่ายให้แก่บุคคลภายนอกที่มีความสนใจ หรือว่ามานิทรรศการโรงเรียนเรานะคะ จัดงานวิชาการ ขายนะคะ ตะกร้าใบละห้าสิบบาทค่ะ สำหรับ ปัญหานะคะ เราก็เลย คือวิทยากรของเรา นำมาให้ความรู้แก่โรงเรียนเราค่ะ ลดเวลาเรียนนะคะ ได้รับความสนใจจากเด็กนักเรียนเพราะว่าเด็กสามารถสร้างอาชีพเสริมได้จากการเรียนค่ะ สำหรับบ้านแม่ไคร้นะคะ เราก็ การจัดทำโคมไฟ มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณโรงเรียน